ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่กำลังรับชมอยู่ทางช่อง ตามติดชีวิตอีสานในขณะนี้นะครับ ทิดแดงคนไข้พี่น้องครับ คุยและข่าวเด้อออกอากาศทาง YouTube สิพาพี่น้องขวมของเนาะนะครับลาวพัฒนา มื้อนี้4 กุมภาพันธ์ 2569 หลายสำนักหลายอาจารย์เพิ่นแบ่งปันมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ทิดแดงก็เลยสิขออนุญาต เว้าสู่พี่น้องฟังตั้งแต่เช้าเลยนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ได้นะครับ 6:54 น.เด้อพี่น้องตอนนี้ก็ได้ยามเช้าอยู่เด้ นะครับมีแนวสิได้ไปธุระอยู่ซะเด้ เป็นการ ทำนายตัวเลขการออกรางวัลของลาวพัฒนา จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนัน ที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องผม เรามาเริ่มกันที่ เลขสูตรของพี่สาวน้องบัวเนาะ เลขสูตรของพี่สาวน้องบัว ก็ต้องกราบประทานอภัยพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ของเอื่อยหลายๆนะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมา ทิดแดงลงเลขหลักบ่เบิดขาดเลข0นะครับมีถึงแต่เลข2เลข9เลข4เลข6เลข5เลข7ลืมเอาเลข0ลงซะเลยนะครับ กะ เพิ่นมีเลข0พร้อมเนาะทิดแดงเบิ่งบ่คักที่เอื้อยเราส่งมาให้ใน LINE นะครับ เลขสูตรเพิ่นก็มากับเข้าเด้อพี่น้องเด้อ เปิด แหกมาเลยนะครับ70นะครับ สรุปว่างวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็มาทั้งเลขฝัน มาทั้งเลขสูตรเด้อนะครับสำหรับเพื่อนบ้านลาวพัฒนา ของพี่สาวน้องบัวนะครับ อ้าวนี่ล่ะพี่น้องครับ70ออกแล้วเนี่ยเฮาก็กากบาททับเนาะ ก็เหลือตั้งแต่ซุ่มบ่ทันได้ออกนะครับ ส่วนว่าพี่น้องผู้สิขึ้นจากจับ3ตัวก็ จับจากในเลขหลักนี่แหละนะครับ จับ3ตัวจับ4ตัวก็ได้ แล้วก็ถัดมานี่ของพ่อเสรี พลทองนะครับ พ่อเสรีพลทองวันนี้ตัวเดียวนี่2พี่น้องพอเพิ่นจับ2 9 4 8 1 7นะครับ3ตัว1 8 4 174 164แล้วก็154พี่น้องผมนะครับพ่อเสรี โพนทองนะครับ ก็ต้องกราบ ประทานอภัยพี่น้องในความแหบความแห้งเด้อ ทิดแดงพยายามสิเปล่งเสียงให้ชัดเนาะ นะครับย่านพี่น้องบ่ได้ยินชัดซะเด้ หรือบอกกันบ่คักพี่น้องก็ลองแคปนำเด้อนะครับแคปหน้าจอ แล้วก็จังเอาไปพิจารณาอีกทีนึงว่า ตัวเลข ที่พี่น้องแคปไปกับที่ทิดแดงเว้านี่มันตรงกันบ่จังซี่นะ เป็นหวัดนี่เซายากอีหลีพี่น้องครับ ดูแลสุขภาพเด้ออย่าสิให้เป็นคือทิดแดง ถัดมานี่เป็นปูสารคามนะครับปูสารคามเด่น4กับ6พี่น้อง67 63 62 65 64 60 41 42 43 45 46 47 48 49นะครับพี่น้องครับ ของปูสารคามนะครับ และกับถัดมานี่เป็นของเจหมวย เจหมวยงวดที่ผ่านมานั่นเด่นเพิ่นมาเด้อนะครับเด่นเพิ่นศูนย์มาอยู่ สำหรับงวดนี้เด่น1พี่น้องผม1ตัวเดียว นะครับ1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9นะครับเรียกว่า รูด1เลยเนาะ3ตัว5 1 4นะครับ4ตัว8 5 1 4พี่น้องครับ4ตัวเพิ่น คันเป็นพี่น้องอยากจับตืมพี่น้องก็จับ จากใน4ตัวของเจหมวยเลยเด้อนะครับ8514นี่แหละเนาะเจเพิ่นบ่จับให้ เพิ่นจับให้ซ้ำนี้นะครับ บาดที่นี่ทิดแดงสิพาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางของ อาจารย์หนุ่มชุมแพ อาจารย์หนุ่มชุมแพเนี่ยเพิ่นขึ้นห้านขึ้นเวที เพื่อนบ้านลาวพัฒนามา3งวดพี่น้อง3งวดนี่บ่ทันได้หลุดจักงวดเด้ นะครับงวดล่าสุดนี่เพิ่นก็มากับเขาเด้พี่น้องครับ บ่ธรรมดาพี่น้องผม เอาสำหรับงวดนี้ เพิ่นแบ่งปันมาเป็น2ใบเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้คือใบแรกพี่น้องครับ8045นะครับ4ตัวเนาะ แล้วก็3ตัวนี้045 2ตัวนี้4504กับ05ใบแรกเพิ่น คันเป็นพี่น้องบ่มักที่เพิ่นจับให้พี่น้องจับโหลดเดอร์จับจาก8045นั่นล่ะนะครับ เพราะว่าเลข4ตัวมันมีซ้ำนี้เนาะ นะครับค่อยหน้าค่อยหลังจับคู่เอา พี่น้องผมใบแรกของเพิ่น แล้วก็ถัดมาในใบที่2พี่น้องครับ4ตัวเพิ่นนี่7218พี่น้องใบนี้7218เด่น2กับ8นะครับเพิ่นก็เลยจับ218 18กับ21นะครับ พี่น้องคิดมักน้ำเพิ่นก็จับเอาโหลดจับ4ตัวนะครับ จับจาก7218นั่นแหละ นะครับ เพิ่นแบ่งปันมา2ใบเพิ่นว่าไอ้ทิดแดงเอาทั้ง2ใบเด้อว่าซั่น คิดว่าน่าจะมีความ สำคัญซ้ำๆกันอาจารย์เพิ่นจังบ่กล้าตัด ปกตินี่เพิ่นสิตัดออกนะครับ นี่คือข้อมูลของ อาจารย์หนุ่มชุมแพพี่น้องผม แล้วก็ตามมาด้วยข้อมูลของอาจารย์หนุ่มเมืองอุบล นะครับ อาจารย์หนุ่มเมืองอุบลตัวเดียว4พี่น้อง4เด้อ เพิ่นจับ40 44 45 46นะครับ3ตัว440และ540พี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองอุบล นะครับอาจารย์เพิ่นแปะหม่องแบ่งปันน้ำใจมาเนาะทิดแดงกะ แปะไว้ให้เพิ่นอย่างชัดเจน นะครับใจถึงกันสายสัมพันธ์ความสัมพันธ์มั่นคงเด้อพี่น้องครับ ได้ยิ้มในหัวน้ำกันไกลขึ้นฮอดกระถึงกันเนาะ นะครับผู้เพิ่นคิดผู้เพิ่นคำนวณก็ได้ ครับผู้เพิ่นฝันดีๆนี่ละ เอาบัดที่นี้ทิดแดงสิพาพี่น้องมาที่ เลขฝันของเอื้อยนะครับพี่สาวน้องบัวพี่น้องครับ กะ เฮาก็สิได้เริ่มนับใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า งวดนั้นเลขฝันเพิ่นกะเฉียดแต้มหนึ่งนะครับ เริ่มนับใหม่นี่ก็สิเป็นงวด นี้เป็นงวดที่3เนาะนะครับเริ่มนับใหม่2งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นกะ ได้เลขตัวเก่า70นะครับพี่น้องครับนี่ทั้ง2งวดเลย นะครับแสดงความยินดีกับ พี่น้องผู้ ได้ยิ้มได้หัวเนาะนะครับ เอื้อยเพิ่นฝากขอบคุณมาเด้อสำหรับพี่น้องผู้ฮอดผู้ถึง ใจถึงกันความสัมพันธ์สายสัมพันธ์มั่นคง นะครับเอื้อยก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิเอาไปใส่พกใส่ห่อเด้ เพิ่นแบ่ง ซุ่มที่พี่น้องแบ่งปันมานั่น เอาไปทำบุญต่อเนาะนะครับเวลาไปทำงานจังซี่ ซื้อแนวอยากแนวกินไปสู่หมู่เขากิน นะครับซื้อแพมเพิร์สนะครับทำบุญกับผู้เฒ่าต่อจังซี่แหม นะครับกับเพิ่นว่ากับเพิ่นแบ่งปันบุญมาเฮาก็แบ่งปันบุญต่อให้เพิ่นได้บุญนำอีก2ต่อ3ต่อเพิ่นว่าจังซั่น กราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเอื้อยเพิ่นฝากมาเนาะ นะครับฝาก กราบขอบพระคุณสำหรับพลังบวกที่ส่งหาเอื้อยเรา นะครับเอื้อยเพิ่นก็นี่ล่ะนะครับมีสิ่งดีๆ ส่งกลับมาหาพี่หาน้องคือเก่านะครับ สำหรับงวดนี้นะครับพี่น้องครับ9042พี่น้องผม9042เรื่องวันนี้ นะครับทิดแดงก็เลยจับ คู่เบิดเนาะ90 94 92 04 02 42จับ3ตัวให้นำนะครับพี่น้องครับ904 902 942และ042นะครับอันนี้เป็นฝันของพี่สาวน้องบัวเด้อพี่น้องเด้อ ใจถึงกันสายสัมพันธ์ความสัมพันธ์มั่นคงพี่น้องผม นะครับกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุภุคนหลายๆ เลยเพิ่นก็ บ่ฮู้ดอกว่าความฝันเพิ่นน่ะสิเป็นจังได นะครับคันแม่นปู่เพิ่น รู้ตนศาสตร์นะครับปู่เพิ่นจับว่างใส่ให้ถูกหลักถูกตำแหน่งเนี่ยเฮาก็สิได้พ้อยสิได้ยิ้มได้หัว ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะสาธุปู่เอ้ย งวดนี้ก็ ให้มาให้เขาทั้ง เลขฝันทั้งเลขสูตรอีกเด้อปู่เอ้ยคันเป็นไปได้ก็แตก4ตัวโหลดงวดนี้เด้ นะครับ จำว่าเป็นการทำนายตัวเลขการออกรางวัลของลาวพัฒนา จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุขผู้คนหลายๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ